ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว ปปงเร่งคืนทรัพย์สินให้กับผู้เสียหาย ยื่นคำร้องผ่านเพจ Facebook อองชิ สำนักงานปปงยืนยัน เพจ Facebook ชื่ออองชิ ที่มีการโพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า ปปงยึดทรัพย์แก๊งคอล เร่งทยอยคืนทรัพย์ให้เหยื่อ เตรียมหลักฐานให้พร้อมลงทะเบียน นั้น ข้อความดังกล่าวเป็นข่าวปลอม มีการแอบอ้างใช้ชื่อของสำนักงาน ปปงให้ดูน่าเชื่อถือ ดังนั้นขอเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อ เพราะอาจเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินของท่านได้ เช็คให้ชัวร์ก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ ตรวจสอบข้อมูลโดยสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน